นี่ โอเค นี่สองคน สองคนก็สู้ สองคนก็สู้ครับทุกคน โอ้โห มันเกิน เฮ้ยยังไม่ตายว่ะ เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ตายว่ะ โอ้โหสองคน2-5นะเมื่อกี้ โอเคครับผมนะตอนนี้ก็มาอยู่กับ Cdogz LOL นะครับผมมาวันนี้เรามาโซน่านะครับผมก็คือแบบเราจะเอาแบบแรงๆครับอยากได้แบบแรงๆเหมือนกันนะเพราะว่าเราน่ะฮิวแล้วเอ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง มามามา มาไหมมาไหมนี่มาไหมนี่ มาไหมมาไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายค่ะ อุ้ยเอาเลยนะ อู้ เอาเรื่อง โอ้ยตาย เฮ้ย ตายได้ไงอ่ะ โอ้แฟดกาลนาว แฟดกาลนาวครับผมไปครับต้องรีบไปครับ เออ <laughs> โอ้โห <laughs> เดือดตั้งแต่ต้นเกม โอเคแต่เราได้ assist มา2นะทำไปเล่นไป อุ้ย โอเค ไม่เป็นไรครับ อ้าวตายนั่นน่ะ สวยครับ สวย โอ้โห โคตรเอาเรื่องครับบอกเลย โอเคครับผมนะชิ้นแรกนะครับผมนะเราจะออกทางด้านของรองเท้ามาก่อนเลยนะฮะ อุ้ย โอ้โห เจ็บมาก <laughs> โอ้โหเกินไปนะ เกินไปแบบถึงที่สุดแต่ต้องระวังเวโก้ดีๆครับ โอเคโอเคเฮ้ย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  อุ้ย สวยครับ โอ้โห เราต้องเก็บฮิวไว้ดีๆครับต้นเกมครับ เฮ้ย โอ้โห เกินไป เดี๋ยวนะไปดูกลางก่อนครับน่าจะได้อยู่เฮ้ยทีเดียว ทันไหมอ่ะ โอเค มาเรารับทันครับโอเค สวยอยู่สวยเอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหจะช่วยยังไงล่ะนะ จะช่วยยังไงล่ะนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวนะต้องคุมกลางไว้ก่อนครับ เอาโดนด้วย โอ้ย เอาตายนั่นน่ะ <laughs> โอเคอยู่ โอ้โหเดือดเดือดจัดเลยว่ะ น่าจะป้อมแตกก็น่าจะได้นะทุกคนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โหเจ็บ เจ็บเกินเบอร์ โอ้โห โอ้โห เกินไปมาก แต่ไม่มีวอร์ดเลยนะเนี่ย เอ้ย ผมมา นั่นไง สวยครับ มาไหมเฮ้ยไม่กล้ามานี่หว่า ไปเลยพี่ โอเค สวยโอ้โหคาริต้ามาแล้ว ไปครับผม อุ้ย อะไรพี่สวย โอ้โห พี่ผมก็อยู่กับพี่อะผมไม่ไปไหนหรอก900แล้วผมได้ของแล้วเนี่ย ผมได้แล้วผมได้ Wristband แล้วครับผม Wristband เสร็จเราก็ลูเดนดีครับ มีไหมหรือว่า Storm Surge ไปเลย เออ น่าจะได้ครับ โอเค สวยครับ โอ้โห ไม่ถึงได้ไงแต่ได้อยู่ แต่ได้อยู่ โอเค ไปเลยผมไปช่วยนู้น ผมไปช่วยนู้นครับ เราเป็น support อยู่แล้ว เราเป็น support อยู่แล้ว โอ้โห จะช่วยยังไงล่ะนั่น เนี่ยโดนด้วย โอ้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  มาแล้ว นี่ไงโดนด้วยนะ <laughs> เอาเรื่องว่ะ โอ้โหแล้วคาริต้าไม่ต้องห่วงเลยนะน่ะ ได้ไหมอ่ะ เอา อู้ ตายตายตาย มัวแต่ดู ไปแล้วจ้า สวยครับ นี่เห็นนะเราช่วยก่อนเราช่วยก่อน สวย <laughs> เกินไปนะนี่เกินไปนะนี่เฮ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โห ขอโทษจริงๆว่ะ <laughs> สวย โอ้โห ในที่สุดเราก็มาทันครับทุกคน แรงนะน่ะ โอ้ย เสียดายไปโดนไอ้นี่ว่ะชัดดาวเลย นี่ไง โอ้โห โอ้โหข้างบน โอ้โหเสียทุกอย่าง โอเค บอกเลยว่าเซอร์เวีย โอ้โห โอ้ไม่โดนด้วย <laughs> ไม่โดนด้วย เอา GG ไหมนี่ทุกคน โอ้โหโอ้โห น่าจะ GG ครับทุกคนครับผมนะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมนะเพิ่งได้ริบแบนด์เดียวนะเนี่ย เอา สวยครับ ไหวไหมพี่ โอ้โห เรียบอุ้ย โอเค เราฮิวเอามา โอเค แต่มานาไม่มีครับ อ่ะ อุ้ย ไปแล้ว
Hear and feel everything.
โอ้ โอ้โหยังโดน
Ally has been slain.
โอ้โห skill หมด โอเคแต่คลิปเราได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย ไปแล้ว
Everything in harmony.
โอ้ย <laughs> เกินไป ไม่เดฟในด้วยเซอร์เวีย เอาแตกนะนี่
Never be afraid to listen.
แตก บอกเลยแตกครับ เอาตุ๋ย เรียบร้อย <laughs> GG ไหมนี่ น่าจะ GG ครับทุกคน นี่ โอเค นี่สองคน สองคนก็สู้ สองคนก็สู้ครับทุกคน โอ้โห มันเกิน เฮ้ย ยังไม่ตายว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ตายว่ะ เฮ้ย สองคนก็สู้ <laughs> อุ้ยเกินไปมาก อุ้ย อุ้ยเกินไปมาก โอเค โอ้ย GG เลยว่ะ โอ้โหสองคน 2-5นะเมื่อกี้ เฮ้ย มันเกินไป 2-5โอ้โห แล้วไม่ตายด้วยนะทำไปเล่นไป